สวัสดีค่ะ กำลังจะเดินทางนะคะ รอหน่อยนะคะ ได้ชมดอกไม้สวยๆแน่นอนนะคะ กำลังไล่แพ็คห่อให้นะคะ หัวว่านสี่ทิศนะคะ หัวว่านมงคลนะคะ ไปออกดอกที่ท่านผู้ชมนะคะ กำลังไล่แพ็คแบบสวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ห่อเป็นผลไม้เลยนะคะ ปกป้องไม่ให้หัวช้ำนะคะ แต่ส่งขนส่งเอกชนไม่ช้ำอยู่แล้วนะคะ กำลังจะเดินทางไปนะคะ รอหน่อยนะคะ เดี๋ยวไล่แพ็คก่อนนะคะ